BewPakorn Shop รับฟาร์มหรือ AFK ใน map ต่างๆ มีทั้งสัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden Anime Rangers X อะไร Crossover รวมถึง Blox Fruits แถมยังมี Robux rate ดีต้องนี่เลย BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่กับ Grow a Garden นะครับ ในคลิปที่แล้วที่ผมได้สอนทำบัคสปริงเกอร์ไปคู่กับกบแอคโคนะ มันจะโกงมากๆเลย ผมทำไปตอนเวอร์ชัน1 V 14 15 1415 และก็มีหลายคอมเมนต์มาบอกว่าแก้แล้ว บางคอมเมนต์ก็ยังบอกว่าไม่แก้ วันนี้ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมลองทำตอนหลัง shutdown นะครับ ยังทำได้นะ เพื่อความแน่ใจในวันนี้เราจะมาลองทำกัน มาผมเตรียมไว้แล้วจริงๆ คือ <laughs> คิดว่าจะไม่ได้อัดด้วยนะครับ เพราะว่ามัน trade สัตว์ไม่ได้ทุกคนเขาปิดการ trade สัตว์ชั่วคราวนะ เพื่อแก้ปัญหาเรื่อง dupe ใช่ไหมเขาปิด <laughs> ไม่รู้ว่าตัวรองมีไม่รู้ว่าตัวรองมีของหรือเปล่า ซึ่งตัวหลักก็กำลังปั้นอยู่นะครับกำลังปั้นเจ้าไอ้นี่อยู่ยังไม่อยากไปทำบั๊กแซกซ้อนเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวบั๊กมันจะหายแล้วตัวหลักก็ไม่ค่อยมีของด้วยนะครับ สรุปมาดูแล้วว่าตัวรองโอเค ตัวรองมีกบแอคโคอยู่ แล้วก็มี Moon Cat อยู่ วันนี้ผมจะมาทำกับต้น candy นะครับ มาอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราเก็บ raccoon ก่อน ผมอยากให้ทุกคนดูอะไร ผมจะบอกว่าเรามีแจกครับ เรามีแจกเจ้าต้นนี่ครับ ผลละประมาณ 27 trillion เดี๋ยวเราจะเอาไว้แจกละกัน ก็แจกสัก 3 ผลละกันนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ คอมเมนต์ชื่อด้วยเดี๋ยวจะสุ่มนะครับผม อ่ะ มา อย่างแรกเลยเดี๋ยวผมจะขอเตรียม candy blossom นะครับ ผมจะทำ1ต้นพอ ผมจะทำประมาณตรงนี้ละกันอ่ะ ให้มันไม่ไปเกะกะไอ้ฝั่งนู้น water รดน้ำไปครับ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยกบแอคโคไปก่อน โอเค เสร็จแล้วก็ ลดที่เหลือ เดี๋ยวเรารอเหมือนเดิม รอ Moon Cat เราจะปล่อยให้กบ cooldown เหลือเวลาประมาณ1นาที20วิถึง1นาที15วิเราถึงจะย้ายต้นเขาเรียกต้น candy ไปหานะครับ ไปหาแมว ไว้ตรงนี้ เสร็จแล้ว Moon Cat อ่ะ นี่เราทำบัคสปริงเกอร์ก่อน ลืมเลย ปักไปสปริงเกอร์ advance godly master แล้วก็ honey นะครับ ทีนี้ honey ทุกคน honey มันมีเวลา1นาทีใช่ไหม เดี๋ยวเราดูว่าหลัง1นาทีอ่ะมันจะติดอยู่หรือเปล่าอ่ะดูจากกบก็ได้เนี่ย กบเนี่ยเห็นว่าถ้าเหลือ3นาทีเป๊ะๆก็แสดงว่า honey หมดไปแล้ว แต่ถ้ากบ cooldown เสร็จแล้ว honey ยังติดอยู่ก็แสดงว่าบัคยังใช้งานได้นะครับ แล้วถ้าผลใหญ่อยู่ก็นะฮะแบ็คอะไร <laughs> บัคใช้งานได้ดีนะ รหัสนี้มี ค่อนข้างที่จะมีของอยู่เพราะว่า ตัวหลักผมรหัส หลักผมมันค่อนข้างที่จะกระเป๋าเต็มไปหน่อย <laughs> ก็เลยต้อง trade มารหัสรอง จริงๆมีอีก 2-3 รหัสนะครับ มีอีก3รหัสดิ อีก3รหัสที่แบบกระเป๋าเต็มเลยกระเป๋าสัตว์เลี้ยงนะครับ เพราะว่า มันเต็มอ่ะแล้วไม่เพิ่มสักทีแล้วของใหม่ก็มา bug ใหม่ก็มาของที่จำเป็นใหม่ก็มาเราก็ต้องเก็บไว้จริงไหม ผมก็ต้องแบบ trade ไป trade มาแล้วปัญหาคือปัจจุบันนะครับผมจะทำคลิปและทำไม่ได้ครับเพราะว่า trade สัตว์กลับไปให้ตัวที่จะทำคลิป ทำอยู่ดิไม่ได้จะทำอยู่ trade สัตว์กลับไปไม่ได้สุดท้ายคลิปนั้นต้องดองไว้ 50% ทำเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งยังไม่ได้อัดนะครับเพราะว่ามัน trade สัตว์กลับไปไม่ได้ต้องรอเขาแก้เลยต้องไม่ใช่ดิต้องรอเขาปรับให้ trade ได้เหมือนเดิมนะฮะตรงนี้เขาปรับไม่ให้ trade เพราะว่ากัน dupe
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่างไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ AFK ได้ตกวันละ10 บาทสะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone ตอนนี้สปริงเกอร์ honey จะหมดไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้ผลที่ออกมานี่จะมีสปริงจะมี honey สปริง เขาเรียกว่า <laughs> honey จะมีสถานะ honey ติดหรือเปล่า เราสปริงเกอร์เราใช้เสร็จแล้วเราดึงขึ้นไปเลย trowel แล้วก็เปลี่ยนเป็น moon cat เอาขึ้นมือมาทั้งหมด เรามีใส่ได้6ตัวขึ้นมือมา5ตัวแล้วกันรอเวลาทีนี้เหลือ harvest ลืม harvest แล้วก็ harvest แล้วก็อะไรนะผมลืมละ <laughs> เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเปลี่ยนย้าย harvest มาตรงนี้โอเค รอเวลาครับผมประมาณ1นาที15ลองปล่อยแมวนิดนึงแมว cooldown โอเคดู cooldown แมวเฉยเราจะได้กะระยะเวลาวางถูกโอเคประมาณนี้ฮะปล่อยเลยฮะ6ตัวพอดีทีนี้เตรียม trowel แล้วก็นี่เห็นไหมยังติดเป็น honey อยู่แล้วก็ผลไม่ใหญ่มากแต่ก็ได้อยู่นิดนึงเห็นปะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะขุดออกด้วยแต่อย่าขุดพลาดทุกคน <laughs> เราอย่าขุดพลาดเด็ดขาดเห็นไหมมันยังติดอยู่ bug ยังใช้ได้อยู่นะครับ V1418 ยังใช้ได้อยู่เนี่ยปกติ honey มันต้องหมดแล้วเพราะ honey มันมีเวลา1นาทีแต่อย่าออกเกมนะครับเพราะว่าถ้าออกเกมสูตร bug ไม่ใช่สูตร bug ก็จะหายเราก็ต้องมานั่งทำใหม่ไปถึงเวลายังสัก10วิละกันสัก10วิเดี๋ยวเราจะรื้อไอผลนี้ออกแล้วก็ย้ายประมาณตรงนี้ อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งผมกลัวมันเกิดก่อนโอเคตรงนี้แล้วก็ trowel ครับหา moon cat ที่มันนอนกันเยอะๆสักนิดหนึ่งนอนซ้ำนี่ตรงนี้ตรงนี้เลยโอเค วางปุ๊บ กบ Echo Echo ปั๊บ นี่ดูสถานะเห็นไหม honeysuckle นะครับติดทุกอันเลยแต่ผลไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่เราก็แค่เก็บแมวขึ้นมาเก็บแมวขึ้นมาเก็บแมวขึ้นมาก่อนแล้วก็รอกบรี cooldown ใหม่ จริงๆผมเนี่ยอ้าวชิบหายแล้วเก็บซะหมดเลย จริงๆผมอยากให้กบมันมีเลเวลเยอะๆแล้วก็ตัวใหญ่ๆเพราะว่ายิ่งเวลเยอะยิ่งตัวใหญ่ cooldown มันก็จะยิ่งน้อยนะครับเจ้ากบตัวนี้เรารอเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม รอ cooldown ผลไม่ได้ใหญ่ปะนี่เช็คทุกอันเลย ยังมี honeysuckle ติดอยู่ ไม่ใช่ honeysuckle honey grasses นะครับ ยังมีติดอยู่ทุกอันเลย เห็นปะนี่ แต่ผลไม่ติดใหญ่เลยวะโอเค ใกล้ cooldown เสร็จแล้ว เราก็เอา harvest เก็บไปเลยฮะปึ๊บจิบหายติด sell จิบหายแล้วจิบหายแล้ว sell ให้หมดก่อนจิบหายแล้วแล้วของ sell ปุ๊บ เก็บ เก็บ เก็บไม่ทันครับ <laughs> เก็บไม่ทันครับ คือผมกด sell ไปแล้วมันยังไม่ออกจากกระเป๋าไง แล้วมันดัน โอ้โห ผมไม่อยาก sell หมดอะทุกคน ผมไม่อยาก sell หมด ไม่เป็นไร sell ให้หมดไปเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยมาฟาร์ม แล้วก็มาแจก What ผมมี 15,000 ล้านล้าน <laughs> ฟาร์มคืนเดียวเอง โอ้โห ต้องมานั่งรอสูตรใหม่ เอาใหม่แป๊บนึง เก็บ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 กระเป๋าเต็มลืมดูจ้ะ ขอโทษที มาอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ไม่พลาดครับ เก็บมา เสร็จแล้วก็ย้าย หาแมว หาแมวนอน นอนยัง นี่ตรงนี้สามเลยสามไปไหนอะไปไหนอะโอ้ไม่นอนสามอะวางตรงนี้ก็ได้ ร้อง อู้ โอ้ โอ้แต่อันนั้นอันใหญ่กว่า เนี่ยมันได้ มันใช้ได้ และติด honeysuckle ไหม ไม่ honeysuckle อีกแล้ว honey grasses ติดอยู่เห็นไหมทุกคน มันยังติดอยู่นะครับ ก็ถือว่ามันยังไม่แก้นะฮะ เอาไปทำกันนะ แล้วก็ชี้ชัดแล้วนะครับว่ายังไม่แก้ดูเวอร์ชันนะครับ ทำไม่ติด ไม่รู้ครับ แก้ยังไง <laughs> โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ลารอเรือด้วยนะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายนะฮะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับผม เจอกันฮะฟู
Ooh, yeah. If there's one thing I need from you, can you come?